ไม้นะครับ
มาให้กับยักษ์น้อยนะคะ
กับเจ้ายักษ์น้อยนะครับนี่ ครับแล้วก็ติ๊บ จากคุณแม่ออยเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวว่าให้เจ้ายักษ์น้อย 3,000 แล้วก็ ให้ไข่งาม 3,000 นะครับคุณลุงมารับเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้
ครับนี่นะครับ ก็คุณลุง
ครับ
นะครับติ๊บของไผ่งามนะครับ 3,000 คะแนนนะครับ
สาธุครับผม
ครับผม นี่ก็เป็นติ๊บของเจ้ายักษ์น้อยนะครับอีก 3,000 นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณแม่ออย
ค่ะ
ครับ
มากๆนะครับ
ได้รับแล้วนะครับผม
ครับ แล้วก็ผลไม้ก็ได้ทานแล้วนะครับแล้วก็จะช่วยค่าสับปะรดนะครับ
เออ
ของเจ้ายักษ์น้อยนะครับช่วยค่าสับปะรด
เออ
1,000 คะแนนนะครับ
โอ้ขอให้เจริญเจริญครับผม
ครับ
ค่ะ
สาธุครับผม
ครับนี่ครับช่วยค่าสับปะรดด้วยนะครับ
ครับ ขวัญสินช่วยค่าสับปะรดมา 1,000นะครับ
ครับ เพราะว่าแม่ออยท่านมอบมาแล้วก็ มอบให้กับน้องช้างต่อนะครับเพราะว่าจะได้ทานไปด้วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะค
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอให้เจริญรุ่งเรืองครับคุณแม่ครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ะ เพราะ ไปตกไปตก
สาธุครับผม
แล้วก็ผลไม้ที่เหลือก็จะแบ่งไปให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ